ว้าย รอนานหนวดขึ้นเลย อ่าเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องมีอ่าสาหร่ายแห้ง แม่ใช้ยี่ห้ออ่าออโตกี้นะ แล้วก็มีน้ำมันงายี่ห้อเดียวกันเลย อร่อยดี หอมมากอ่าวันนี้แม่จัด pork belly อีกแล้วค่ะ ใส่เป็นหมูเนื้อหรือซีฟู้ดก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมจีนเนาะ อ้าว เสร็จแล้วก็นี่ก็ส่วนผสมประกอบทั้งหมดวันนี้มีเกลือพริกไทยด้วยนะอย่าลืม แล้วก็ใส่น้ำเดือดลงไปในสาหร่ายแห้งเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาที แล้วเราก็เอาน้ำออก ทีนึง เพราะว่าจะเหมือนจะล้างความเค็ม แล้วก็สิ่งสกปรกด้วย สาหร่ายมันก็จะพอสาหร่ายได้ที่มันก็จะบวมๆอย่างนี้นะ น่ารักดี แล้วเราก็ตัดตัดตัดเลยจ้า ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพราะว่าน้องกินจะได้ พอดีคำ แล้วก็เราก็มาตำ กระเทียมกันเลยค่ะ ตำตำไปไป อ่าแล้วเราก็มา เริ่มทับกันเลยดีกว่า เปิดแก๊สเราใช้เป็นแบบไฟกลางจนถึงต่ำนะ เพราะว่าเราต้องมีการผัดก่อนเนาะ แล้วก็ อ่าแล้วก็ต้ม แล้วก็ใส่น้ำมันงาก่อน แล้วก็ตามด้วยหมูลงไปเลย แล้วก็ผัดให้มันเกรียมๆหอมๆเลยเนาะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้จัดไปเลย อ่าหลังจากนั้นแล้วก็ ผัดลงไปเลยจ้า ให้กระเทียมมันหอมๆ แล้วก็ใส่ สาหร่ายบวมของเราลงไปเนาะ มันก็แล้วก็เอาลงไปผัด แล้วก็เติมน้ำลงไป ให้ท่วมๆ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็ พอใส่น้ำเสร็จเราก็ต้มต่อไปแป๊บนึงแล้วก็ใส่เกลือพริกไทย แต่ตอนนี้เราใส่ พริกไทยนิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้องฮารินกิน เราไปดูกันดีกว่าน้องฮารินไปไหนนะ อ่าพอครบสิบห้านาทีแล้วเราไปเช็คซุปกันหน่อยดีกว่า ไปแอบดูน้องฮารินมาแล้วเนาะอ้ายหอมมากเลย น่ากินมาก ไหนดูซิแล้วเราก็อ้ออย่าลืมใส่ ซอยซอสนะนิดนึงแบบรสเค็ม เพราะว่าน้องฮารินกินแบบเค็มแบบเราไม่ได้เนาะ อ่าเรามาชิมกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะฮารินชิมแล้ว โอ้ อร่อยไหม อืม อร่อยเนาะ อ่า พร้อมเสิร์ฟแล้วฮารินเราไปกินกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ตื่นแล้วเหรอคะ ใช่ไหมคะ อุ้ยมีอะไรติดที่ <laughs> ว้ายสาวน้อยตื่นแล้ว อร่อยอ๋อหิวน้ำอ่ะ ไปเลย อืม อร่อยไหมคะ ดูสิอย่างเรียนลายแต่มันยังไม่หล่นลงตรง อืมอันนั้นกับข้าวแม่แม่เลย ข้าวแม่แม่ อืม อะไรมาหม่ำให้ดูสิคะ เอ๋ไหมยัง เอ๋ไหมยังคะ ยังเนาะ กินได้อีกเป็นชั่วโมงเลย ไหนจมูกอยู่ตรงไหน จมูกอยู่ตรงนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง tumyum.Kimchi ของนิชาด้วยนะคะ ยังไงจะเอาสิ่งดีๆมานำเสนอนะ ขอบคุณค่ะ คำซามิดา